ก็ดีนะก็อีวิเศษครับผมชอบตั้งโต๊ะชอบเด็กน้องขยับไหมฮะยับขยับมับจุ๊บโชว์ดิเฮ้ยจุ๊บน่นจุ๊บโชว์น่นออสเปคของอีกฝ่ายสเปคของอีกฝ่ายชอบคนเก่งครับ

ใช่ครับท่านแมวีจริงจริงเขาตอบผิดนะจริงๆเป็นท่านหมาเอาเหรอเอาขอโทษเพราะเขาเป็นหมาสายดุหรือสายงอเขาดุหรอต้าอูเป็นคนขี้ดุขี้งอนงอนเก่งมากๆนี่งอหน่อยเถอะรู้ตัวบ้าง ใช่เอ,อเอาบอกเอาบอกเอบอบอกให้่า่ในงอบ้างใช่งอหน่อยเถอรู้ตัวบ้าง